สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์การเมืองก็ยังคงเดินไปอย่างที่เดินเป็นนะครับท่านผู้ชมไม่ไม่ใช่เคยเป็นนะครับท่านสถานการณ์ก็ยังคงมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวทั้งเรื่องมวลชนครับท่านที่จะออกกันมานั้นเนี่ยหลังจากใช้เวลานานเหลือเกินแล้วนะครับท่านผู้ชมจัดครับท่านจัดทุกครั้งนะเนี่ยพังทุกรอบกันเลยทีเดียวโวเดี๋ยวคนจะมาเยอะมากโวเดี๋ยวคนจะมามืดฟ้ามัวดินอย่างนั้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วรอบนี้ล่ะจ๊ะก็จะทำการจัดครับท่านที่อะไรวะเนี่ยอนุสาวรีย์นะครับท่านผู้ชมบางคนก็เหมือนกับว่าประเมินนะครับท่านหรือว่ามันจะประเมินแบบเวอร์เกินไปหรือว่าปั่นข่าวก็ไม่อาจแน่ใจมีการออกมาประเมินว่าเนี่ยมากันเป็นแสนห้าหมื่นคนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโอ้ยถ้ามาแบบนั้นครับท่านเป็นแสนห้าหมื่นคนนี่ผมสงสัยต้องปิดช่อง YouTube ทิ้งแล้วนะครับท่านเพราะอะไรจะเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ดวงอาทิตย์จะอะไรวะเนี่ยโผล่ขึ้นมาทางทิศตะวันตกมันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมมันยูเทิร์นมันย้อนศรไม่ได้ครับท่านแล้วก็สถานการณ์การเมืองทุกวันนี้นะเนี่ยมันไม่เหมือนกับยี่สิบกว่าปีก่อนครับท่านหรือว่าหลายปีก่อนอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวหลายอย่างได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้ครับท่านก็ได้มีการนะเนี่ยออกมานะครับท่านผู้ชมขอได้ไหมนะเนี่ยขออะไรจะเนี่ยขอรับบริจาคเงินครับท่านในการทำม็อบที่เกิดขึ้นแล้วก็น่าจะจบเร็วที่สุดนะครับท่านผู้ชมเอ้ยอะไรวะเนี่ยเริ่มระหว่างอะไรวะสี่โมงเย็นนะครับท่านเห็นบอกว่าถึงสามทุ่มมาวันนี้เห็นรู้สึกว่าถึงสองทุ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมหลายฝ่ายก็ถามนะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันไม่ตีเหล็กตอนร้อนว่าทำไมไม่ออกมาตั้งแต่ช่วงที่กระแสยังแรงๆนะเนี่ยรอไปตอนนั้นนะเนี่ยเดี๋ยวก็มันหมดนะครับท่านผู้ชมหมดกระแสแล้วครับท่านเพราะอะไรจ้าถึงประกาศเวลาน้อยเหลือเกินมันต้องการชิมลางนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติบอกแบบนั้นเนี่ยเราจะจัดแบบยืดเยื้ออะไรประมาณนี้มวลชนมาหลอมแหลมเกิดอะไรขึ้นจ้ามันก็จะหาทางลงยากนะครับท่านผู้ชมอันนี้ปูทางไว้ก่อนเห็นไหมเนี่ยเราต้องกลับก่อนแล้วนะเนี่ยเพราะว่าเราอะไรวะเนี่ยบอกไว้แล้วว่ามันจะมีแค่ สามสี่ ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดสมมติประชากรทั้งหลายมาเยอะกว่าที่พวกนี้คาดอย่างละจ้าอาจจะอยู่ต่อหรือเปล่าอันนั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านหลังจากที่ดีใจนะครับท่านผู้ชมแทบน้ำตาลินไหลกันเลยทีเดียวครับท่านหลายภาคส่วนนั้นเนี่ยบางคนก็ไม่รู้ว่าชีวิตแม่มึงเอ้ยมีแดกหรือเปล่าครับท่านบ้างก็ก้มหน้าก้มตาทำอะไรจ้าเนี่ยบริจาคเงินนะครับท่านผู้ชมบางส่วนนั้นเนี่ยสภาพชีวิตโซโหนิรันโทครับท่านก็ช่วยบริจาคเงินให้ม็อบด้วยส่งผลให้ตอนนี้ม็อบดีใจขนลุกขนพองนะครับท่านผู้ชมยอดบริจาคทะลุอะไรประมาณนี้แล้วมันก็น่าจะมีเงินของพวกนี้อยู่แล้วนะครับท่านรวยอยู่แล้วเฮ้ยพวกที่อะไรวะเนี่ยใช้ชีวิตนั้นเนี่ยก็น่าจะใช้ชีวิตต่อไปเอาตัวให้รอดก่อนแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านหลังจากจตุพรออกมาประกาศลั่นนั้นเนี่ยอะไรวะขอรับบริจาคนะครับท่านผู้ชมในการทำม็อบครับท่านแค่วันเดียวข้าวก็ไม่รู้ว่าต้องเลี้ยงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมมายังไม่ทันหิวนี่ม็อบก็อาจจะต้องเลิกไปแล้วก็เมื่อวานนี้มีกระแสข่าวลือครับท่านว่าจะมีสนธิลิ้มทองกุลนะครับท่านผู้ชมมาม็อบด้วยอะไรประมาณนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าวันนี้ไป search มาแล้วครับท่านวุ่นหนักไม่หยุดยั้งนะเนี่ยหลังจากมีการโต้ข่าวนะครับท่านผู้ชมปล่อยข่าวป่วนม็อบครับท่านว่าสนธิลิ้มทองกุลนั้นเนี่ยเตรียมจะขึ้นเวทีม็อบนะครับท่านวันเสาร์นี้อะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีสคริปต์ในการที่จะด่าประยุทธ์นะครับท่านปานเทพพัวพงพันธ์ครับท่านออกมา ปฏิเสธพรวันนั้นเนี่ยไม่มีแบบนี้โดยป่วนม็อบครับท่านยี่สิบแปดมิถุนาปานเทพยันไม่จริงสนธิเตรียมด่าประยุทธ์เนี่ยไม่จริงแนวหน้าส่งเข้าประกวดก็ไปที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรแล้วสนธิจะออกมาไหมจ๊ะออกมาครับท่านหลังจากที่มีการโต้ข่าวลือนะเนี่ยก็ได้มีการออกมายืนยันว่าเฮ้ยเฮ้ยใครมันเป็นคนปล่อยข่าวแบบนี้ว่าสนธิลิ้มทองกุลนะเนี่ยเตรียมซัดประยุทธ์บนเวทีนะเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องเท็จพร้อมเผยยอดโอนเงินสนับสนุนการชุมนุมอะไรว่ากลุ่มรวมพลังแผ่นดินยี่สิบแปดอะไรนี้พุ่งทะลุอะไรเฮ้ยเจ็ดล้านเจ็ดแสนบาทในเวลายี่สิบชั่วโมงเตรียมใช้เพื่อกิจกรรมปลุกพลังรักชาติรักชาติไม่กี่ชั่วโมงครับท่านแล้วก็ม็อบก็จะเลิกไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มอบส่วนเกินให้กับกองทัพภาคสองเฮ้ยทำไมใช้คำว่าส่วนเกินไว้เนี่ยส่วนเกินมันช่างเหมือนกับการบอกว่าเป็นของเหลือหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมติผมไปที่ไหนสักที่หนึ่งเฮ้ยนั่นเนี่ยยังเหลือข้าวอยู่หนึ่งกล่องกับเฮ้ยเนี่ยข้าวยังมีอยู่หนึ่งกล่องนะครับท่านผู้ชมมันที่บอกว่าเนี่ยส่วนเกิน แต่นี่ของไทยโพสต์วันเนี่ยส่วนเกินเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะส่วนเกินครับท่านก็จะมอบให้กองทัพภาคที่สองยืนยันโปร่งใสสุจริตนะเนี่ยปิดบัญชียี่สิบเก้ามิถุนายนนี้แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านสนธิลิ้มทองกุลมาแล้วนะครับท่านผู้ชมลั่นครับท่านเจอกันแน่นะเนี่ยเจอกันที่ไหนจะเนี่ยที่ม็อบนะครับท่านสนธิลั่นครับท่านรอฟังทีเด็ดเย็นนี้เจอกันเอ้ไม่ใช่ยันเจอกันนะเนี่ยวันที่มีม็อบครับท่านเจอกันแน่บนเวทีไล่อิงอันนี้ก็จากสำนักแนวหน้านะครับผู้สื่อข่าวก็ไปถามกรณีม็อบนะเนี่ยยี่สิบแปดอะไรประมาณนี้ที่มีการชุมนุมจะมีการไปปราศัยของตัวเองด้วยหรือไม่ซึ่งก็คือสนธิกล่าวว่าไปแน่นอนครับท่านทั้งหลายไปแน่ไปแน่และให้สื่อมวลชนคอยฟังให้ดีๆนะเนี่ยเพราะสนธิหรือว่าตัวเขาเองจะมีที่เด็ดในการพูดบนเวทีชุมนุมนั้นอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชมโดยการชุมนุมจะเริ่มตั้งแต่กี่โมงกี่โมงไปสืบหากันเอาเองแต่ไม่กี่ชั่วโมงวันเนี่ยสองทุ่มของวันดังกล่าวก็จะเลิกไปหรืออะไรสักอย่างหนึ่งส่วนที่เด็ดดังกล่าวนั้นเนี่ยจะทำให้รัฐบาลสะเทือนหรือไม่สนธิทิ้งท้ายอย่างติดตลกว่ารัฐบาลอะไรเนี่ยพูดไปก็ไม่สะเทือนหรอกนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ถูกต้องเลยครับท่านถูกต้องแบบติดตลกหรือเปล่าจ๊ะถูกต้องแบบไม่ติดตลกเลยนะครับท่านผู้ชมทำอะไรไม่ได้อย่างแน่แท้กันเลยทีเดียวครับท่านสืบเนื่องมาจากผบทบผบเรือนะครับท่านผู้ชมผู้บัญชาการทหารอากาศครับท่านบกเรืออากาศพร้อมผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านมายืนกันทั้งแผงนะครับท่านผู้ชมที่ไหนจะเนี่ยเอ้ยหลังนายกนะครับท่านผู้ชมมันไม่เหมือนกับสมัยสมชายวงศ์สวัสดิ์หรือว่าสมัครสุนทรเวชแล้ววันเนี่ยที่มีการออกไปครับท่านของเหล่าทัพนะครับท่านผู้ชมไปที่รายการอะไรสักอย่างหนึ่งช่องสามครับท่าน อันนั้นก็เหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้สัญญาณมันแข็งปังทางนี้ครับท่านก็ได้มีการถามอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะเนี่ยถึงกระแสม็อบคนนั้นคนนี้จะไปร่วมไหมเนี่ยจะได้เห็นดารามากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมรักชาติรักแผ่นดินนะเนี่ยออกกันไปเยอะไหมมาแน่ๆแล้วหรือเปล่าว่าเนี่ยเห็นวันก่อนไปรวมกับเขาด้วยนะครับท่านผู้ชมอุหฤทัยครับท่านหลังจากหายไปนานนะเนี่ยหายไปนานจนน่าใจหายนะครับท่านผู้ชมตอนสุดท้ายก็โผล่มาแล้วครับท่าน ไปค้นหาของคนอื่นๆก็ยังคงเงียบนิ่งอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านจับตามองนะเนี่ยเรื่องอะไรจ๊ะแลมโบอีสานนะครับท่านผู้ชมเริ่มออกมาอีกแล้วค้านตั้งพีรพันธ์เป็นนายกไม่ใช่เป็นรัฐมนตรีขู่นะเนี่ยเดี๋ยวรัฐบาลจะจบแบบอะไรวะเนี่ยรัฐบาลเศรษฐานะครับท่านผู้ชมกูงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแต่ต้องโชว์ก่อนนะเนี่ยรอฟังทีเด็ดนะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าเป็นทีเด็ดอยู่แล้วครับท่าน เพราะอะไรถึงต้องบอกว่าเป็นทีเด็ดจ้ะเนี่ยเฮ้ยเหมือนกับว่าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนี่ยประชาชนทั้งหลายนะรอฟังรอฟังอะไรจ๊ะรอฟังเนี่ยผมไม่มีอะไรเด็ดเลยนะเนี่ยที่จะไปขึ้นเวทีมันก็ต้องบอกว่าทีเด็ดอยู่แล้วครับท่านเหมือนกับเราเป็นผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์นักกีฬาครับท่านกำลังจะชกมวยหรือกำลังจะอะไรสักอย่างมั่นใจไหมคะโอ้ยไม่มั่นใจเลยนะเนี่ยแพ้แน่นอนเลยผมว่าก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมมั่นใจเหลือเกินจะชนะนะครับอย่างนั้นอย่างนี้เตรียมเอาเหรียญทองกลับมาแน่อย่างนั้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมส่วนผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่งครับท่านก็ต้องบอกแบบนี้ไปงานศพเสียใจไหมคะโอ้ยดีใจเหลือเกินก็คงไม่ใช่ไปงานแต่งละจ๊ะเป็นอย่างไรบ้างโอ้เศร้ามากนะเนี่ยแต่งงานมันก็ไม่น่าจะมีแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านรวมถึงตอนนี้นะเนี่ยม็อบเดือดไม่หยุดยั้งครับท่านหลังจากครั้งก่อนนะเนี่ยเจอครับท่านไม่รู้ไปปั่นกระแสหรือทำคอนเทนต์หรือว่าเป็นกองเชียร์อิงนะครับท่านผู้ชมใครเหรอจ๊ะเนี่ยป่วนครับท่านป่วนม็อบคอปทนะเนี่ยในอะไรวะเนี่ยเบิร์ดวันว่างๆครับท่านหลังจากโผล่ไปที่ม็อบนะครับท่านออกไปออกไปคนอื่นว่าเฮ้ยองอิงออกไปนายกออกไปไม่ออกอยู่ต่อออกทำไมอยู่ต่ออะไรประมาณนี้ตอนนี้สอที่จะต้องระวังเนื้อระวังตัวสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านหลังจากตอนนี้เว้ยเฮ้ยมวลชนม็อบคนหนึ่งนะเนี่ยเต้อาชีวะครับท่านบอกเจอที่ไหนเอาแน่เต้ขู่จุดๆนั่นเนี่ยเบิร์ดวันว่างๆครับท่านถ้าเกิดโผล่มาที่ม็อบวันที่ยี่สิบแปดอะไรประมาณนี้อันนี้ก็แจ้งมาจากช่องแปดนะครับท่านผู้ชมเดือดเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยมันไม่ใช่สถานที่ที่จะมาตะโกนแบบแปลกๆครับท่านดีว่าเนี่ยมวลชนไม่เดือดนะครับแล้วก็เฮ้ยมาลุมมาตุ้มอะไรประมาณนี้เดี๋ยวความชอบธรรมของม็อบเราก็จะหมดไปอะไรประมาณนี้แล้วคนดีว่าคนที่ยืนเขายืนตะโกนอยู่นะครับท่านเนี่ยที่อิงอยู่ต่ออยู่ต่อดีว่าเหมือนกับว่าเป็นผู้สูงอายุนะครับท่านผู้ชมหูอาจจะไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรอ๋อนี่เจอแล้วเว้ยเฮ้ยที่ปานเทพครับท่านที่ทนายเดชานั่นเนี่ยช่วงนี้เหมือนกับว่างนะครับท่านผู้ชมไม่หยุดยั้งเกินเลยทีเดียวครับท่าน เนี่ยผมจะออกมาไลฟ์สดนะเนี่ยเดี๋ยวจะกินไวน์ก็ไม่ได้เดี๋ยวนายสนธิก็จะมาเล่นผมอีกเนี่ยเนี่ยตอนนี้นายปานเทพลูกน้องนายสนธิเนี่ยก็เริ่มออกมาแล้วอย่างงุ้นอย่างนี้แต่แกจะอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะครับท่านผู้ชมซัดกันไปซัดกันมาเกิดอะไรขึ้นจ้าทนายเดชาก็ได้เดือดนะเนี่ยเห็นไหมม็อบตามสูตรเลยก็จะต้องขอเงินบริจาคอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยซัดกันไปซัดกันมาอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านแล้วก็มีอย่างไรต่อจ้าเนี่ยบอกว่าเนี่ยปานเทพมีคนปล่อยข่าวว่านั้นเนี่ยคุณอ่าว่าคุณสนธิมีสคริปต์ที่จะด่าประยุทธ์ในวันที่ยี่สิบแปดนี้ซึ่งเป็นเรื่องเท็จนั้นเนี่ยไม่เป็นความจริงเลยเราจะเดินตามนี้สามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทยนะครับท่านผู้ชม ก็ถูกต้องเลยครับท่านค้ำจุนแผ่นดินไทยนะเนี่ยโดยการที่อิงไม่ลาออกนี่ก็สมควรแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดลาออกนะเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับเป็นการเตะหมูเข้าปากหมาหรือเปล่าวะเนี่ยจ้องมองอยู่ไกลๆนะครับท่านผู้ชมกระดิกตีนทีสองทีครับท่านปล่อยไอ้นี้ปล่อยไอ้นี้มาเกิดอะไรขึ้นจ๊ะลาออกแล้วนะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันดีอย่างนี้วะเฮ้ยไม่ต้องลงทุนอะไรมากแค่ปล่อยคลิปวางคลิปไปก็เดินตามเกมนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ต้องอดทนรอไปก่อนครับท่านจตุพรพรหมพันธ์หลังจากมั่นใจเหลือล้นนะครับท่านผู้ชมทนเหลือหลายครับท่านในการออกมาฟันธงฟันธงเมื่อสิบแปดที่ผ่านมานะเนี่ยอิงจะต้องลาออกแล้วก็ยุบสภาหรืออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไปได้ย้อนดูสถิตินะครับท่านฟันธงทุกครั้งครับท่านแล้วก็พังทุกรอบนะครับท่านผู้ชมหลายเรื่องหลายราวกันเลยทีเดียวก็ต้องอยากจะลุ้นลุ้นว่าอะไรจ้าให้จัดม็อบให้ได้ติดสักทีนะครับท่านหลายคนก็ถามนะเนี่ยเอ้ยทำไมวันที่ประกาศเจอกันนะเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดนี้อะไรประมาณนี้ทำไมให้จตุพรเป็นคนประกาศนะครับท่านผู้ชมทำไมคนนี้ไม่ประกาศทำไมคนนั้นไม่ประกาศโอ้ยหลายฝ่ายก็บอกว่าเนี่ยจตุพรเขาอะไรวะเนี่ย มีประสบการณ์เยอะนะครับท่านผู้ชมมาก่อนแล้วเนี่ยเหมาะสมทุกกรณีในการออกมาประกาศแบบนี้บางส่วนละจ๊ะบางส่วนบอกเฮ้ยไม่ได้เว้ยเฮ้ยถ้าเกิดประกาศนะเนี่ยกูเป็นคนประกาศแล้วคนมาน้อยเสียหน้าสิเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไหนคนที่มาอยู่กับเราเนี่ยไม่มีมวลชนใครบ้างหันซ้ายหันขวาแล้วก็ให้นี้ออกมาประกาศหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลือกันวุ่นกันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ยจตุพรออกมาประกาศครับท่านคนจะมากันมืดฟ้ามัวดินนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับถ้าเกิดผมจะจัดม็อบเนี่ยเตรียมดูนะท่านทั้งหลายคนจะมากันหลอมแหลมเป็นกระจุกหยุกอุ๋ยหมออ้อยอะไรประมาณนี้ก็คงจะไม่ได้นะครับท่านผู้ชม แล้วมันก็ต้องบอกสาม สี่ ห้า หกชั่วโมงไปก่อนครับท่านเป็นเวลาอันสั้นนะเนี่ยเพราะถ้าเกิดบอกนานคนมาน้อยโอ้ยอะไรวะเนี่ยมาน้อยอีกแล้วเว้ยเฮ้ยทำไมกูจัดแม่งไม่สำเร็จสักทีวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นจ้าก็จะต้องหาทางลงนะครับท่านผู้ชมอันนี้ได้ข้ออ้างเลยครับท่านอ้างว่าอะไรจ้าอ้างจะต้องออกไปก่อนนะครับท่านผู้ชมกลับบ้านก่อนเพราะว่าเกินกำหนดเวลาแล้วเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เงินบริจาคใช้วันเดียวเหลือมอบให้ทัพภาคสองอันนี้ก็ต้องเป็นแบนเนอร์ครับท่าน ไม่ใช่อะไรนะเนี่ยหลายฝ่ายถามเข้ามา เอ้ยมันเหลือไม่ได้สิเว้ยเฮ้ยบอกต้องใช้คำพูดอีกแบบนึงเพราะถ้าเกิดของเหลือนี่เอ้ยมันก็เออแล้วก็ทัพเขาอยากจะต้องการหรือเปล่าส่วนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมทำม็อบหนึ่งวันครับท่านลั่นขอบริจาคนะเนี่ยแล้วบริจาคกันตอนนี้ก็รู้สึกว่าไปเจ็ดล้านเจ็ดตอนนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นท่านทั้งหลายเป็นอย่างไรบ้างจ้าบริจาคกันสักกี่มากน้อยแล้วครับท่านชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยเออหลับสบายหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมบางคนครับท่านไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนะเนี่ยวันนี้เฮ้ยหาไข่มาสามฟองที่เว้ยเฮ้ยถามมาทำอะไรจ้ะเนี่ยเออมาทำอะไรกินนะครับท่านผู้ชมบ้านอยู่กันอาจจะหลายคนครับท่านไม่ค่อยจะมีกินเลยนะเนี่ยไปเก็บเศษเหล็กแล้วเดินไปเก็บเศษเหล็กอย่างนั้นอย่างนี้เพื่ออะไรจ้ะเนี่ยบริจาคหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมถามทำไมไม่รู้จ๊ะ มันไม่ใช่หน้าที่ผมนะครับท่านที่จะต้องรู้หรือไม่รู้อะไรประมาณนี้แต่ที่แน่ๆตอนนี้ชวนหลีกภัยอาจจะเดือดเล็กน้อยถึงปานกลางอาจจะงงหรือเปล่านะเนี่ยทำไมวะออกไปอีกแล้วกวักมือไม่ทันนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้เดียววัฒนยาครับท่านมาดามเดียก็ได้ประกาศลาออกจากประชาธิปัตย์แล้วนะครับท่านเฮ้ยที่จริงอาจจะอยากออกก่อนหน้านี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดจากลาออกก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาอีกเฮ้ยทำไมลาออกแล้วนั้นเนี่ยทำไมไม่มีความอดทนทำไมอยู่แป๊บๆแล้วก็ไปย้ายมาจากพลังประชารัฐไม่เท่าไหร่ทำไมก็ทิ้งพรรคไปแล้วนะครับท่านตอนนี้ก็ได้โอกาสจังหวะดีนะครับท่านหลายภาคส่วนนั้นเนี่ยก็ได้ออกมาขยับเขยื้อนนะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนเนเน่รัดเกล้าลูกไตลงสุวรรณคีรีก็ลาออกจากรทสชหลังจากระสำหนักมาดามเดียก็ลาออกไปด้วยนะครับท่านผู้ชม เอ้ยแล้วนายหัวชวนจะอยู่พันถือวันนี้ก็ได้มีกระแสข่าวเข้ามาอีกแล้วหลังจากก่อนหน้านี้นะเนี่ยเฮ้ยจะส่งหรือไม่ส่งนายชวนบ้างก็ออกมาว่าไม่ส่งนะครับท่านในการลงสสบ้างก็บอกว่าส่งนะครับท่านผู้ชมบ้างก็สงสัยครับท่านทำไมนายชวนหลีกภัยนั้นเนี่ยยังอยู่ต่อนะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันลาออกจากการเป็นสสอะไรประมาณนี้แล้วก็ออกไปตั้งพรรคใหม่ตามที่ใครแล้ววะเนี่ยอดีตนกหวีดกปปสออกมาแนะนำนะครับท่านแต่แนะนำใครไม่รู้นายชวนครับท่านเงียบเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมแกประกาศอยู่บ่อยๆครับท่านผมเป็นคนดีซื่อสัตย์สุจริตไม่เคยทำธุรกิจนะเนี่ยแล้วก็อะไรวะเอ่อ ถนนอ๋อถนนไม่รู้ได้หรือยังนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ยิ้มยิ้มหวานนะครับท่านผู้ชมไม่ให้ค่าม็อบกะเลวราชหรือเปล่านั้นยังไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้อะไรวะเนี่ยคอมเมนต์ผ่านๆมานายกอิงมาอีกแล้วครับท่านให้รัฐมนตรีเก่านั้นเนี่ยกรอกประวัติด้วยเว้ยเฮ้ยเพื่ออะไรจ๊ะเพื่อที่จะสั่งเร่งเช็คคุณสมบัติค่าสัปดาห์หน้าเสร็จแล้วนะครับท่านแล้วก็มีการชะแงตานะครับท่านผู้ชมหรือว่าเหลียวหางตานั่นเนี่ยไปมองที่ม็อบบ้างไหมโอ้ยมองมากไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันเสียสายตาวันนี้ผมก็เดินออกไปเว้ยเฮ้ยเจอฝรั่งมังค่านะครับท่านผู้ชมต่างชาติมาถามทางอ้าวอยู่อย่างนั้นปุ๊บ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 พูดกันไปพูดกันมาโอ้ประเทศอยู่สุดยอดมากฮอตฮอตฮอตเอ้ยร้อนหรืออะไรประมาณนี้บอกไม่ใช่นะเนี่ยไปอนุสาวรีย์มาเห็นทำไมตอนนี้กัมพูชามาประเทศอยู่เยอะมากเลยนะเนี่ยมาเที่ยวกันหรือเปล่าเอ้ย คุณเซนเอ้ยเขมรมาได้ไงวะเยอะพอเขาเอารูปให้ดูอ๋อบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ชาวไทยแล้วเขาจะไปจัดม็อบไม่ไม่ใช่เขมรนะครับท่านอ๋อผมเข้าใจผิดโอ้ sorry sorry อืมแล้วก็แยกทางไปนะครับท่านผู้ชมหัวงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดย โดยตอนนี้นะเนี่ยหลายฝ่ายครับท่านหวังเหลือเกินสุเทพมาได้ไหมนะเนี่ยลุงกำนันอย่าทิ้งมวลชนไปว่าเฮ้ยตอนนี้มีจตุพรมีหลายๆคนแล้วเว้ยเฮ้ยเสรีพิสุทธิ์ก็มีนะเนี่ยเจ๊ปุงเจ๊ปองนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะมากันให้อย่างครบครันนะครับท่านแต่คนที่ขึ้นเวทีนี้ก็น่าจะหัวหัวนี่ก็น่าจะเป็นสนธินะครับท่าน แบบพิชิตชัยมงคลนี่คงจะไม่มีเวลาเหลือพอหรือเปล่าก็ไม่รู้หมอว่าลุงหมอว่าลงวันก่อนหมอว่าลงออกมาแล้วสงสัยเหลือเกินนั่นเนี่ยการตัดไฟตัดเน็ตอะไรประมาณนี้เป็นการตัดแบบหลอกลวงหรือเปล่าล่อหลอกหรือเปล่าอาจจะไม่มีการตัดจริงนะครับท่านผู้ชมกูงงเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านกับหมอว่าลงนี้แต่ที่แน่ๆวันนี้มาแล้วจ้าเอกนัฏครับท่านลูกเลี้ยงสุเทพบอกนะเนี่ยประเทศมีปัญหาลุมเล้าเว้ยเฮ้ยจะออกตอนนี้ไม่ได้ต้องอยู่ช่วยรัฐบาลผ่านวิกฤตนะเนี่ยแล้วก็บอกว่าปัดต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีหลังจากที่ตอนนี้ครับท่านอ่าภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมได้ออกมติด่วนมาเมื่อกี้ครับท่านด่วนนะเนี่ยหลังจากภูมิใจไทยออกจากพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้บอกมติพรรคภูมิใจไทยเตรียมยื่นเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกอิงทันทีที่เปิดสภาสามกรกฎาคมนี้ด้านลูกเนวินเป็นอย่างไรบ้างจ้าหลังจากที่ออกมาเนี่ยประกาศนะเนี่ยพ่อผมชื่อเนวินแม่ผมชื่อนั้นชื่อนี้แล้วกูต้องรู้ไหมว่าเนี่ยอุ้ยไม่ต้องรู้นะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าลูกเนวินเดือดนั่นเนี่ยบอกว่าตื่นเต้นเป็นฝ่ายค้านป้ายแดงบางคนก็บอกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะได้ตื่นเต้นมากกว่านี้อีกเพราะว่าตอนนี้อาจจะมีการเดินหน้าแล้วล่ามันแล้วนะครับท่านผู้ชมหลายเรื่องหลายราวครับท่านสำหรับพรรคร่วมที่ออกไปอะไรประมาณนี้อาจจะโดนหลายดอกเลยนะครับท่านผู้ชมดอกนี้ที่แน่ๆครับท่านโดนดอกแรกกระแทกกลางกระบาลครับท่านอาจจะจุกอ่วมนะครับท่านผู้ชมซึ้งถึงซวงกันเลยทีเดียวแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้ามติภูมิใจไทยก็ต้องลุ้นครับท่านเพราะตอนนี้นั้นเนี่ยธรรมนัสยารัฐมนตรีก็ทำเป็นไปตามโผ ชี้อนุดิษฐ์นาครทัพโควต้าพรรคอื่นลั่นมีสสกว่าสามสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามครับท่านว่าจะมีจากฝ่ายค้านเข้ามาเป็นงูเห่าด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เอ้ยแสดงว่าอนุดิษฐ์นาครทัพแต่ก่อนแกอยู่กับ สุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับท่านผู้ชมแสดงว่าอาจจะได้รัฐมนตรีด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยส่วนที่นาวาเอกอนุดิษฐ์นาครทัพประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าธรรมแต่ก่อนนะครับท่านอยู่กับพรรคสุดารัตน์ครับท่านเก่งการลุนโหสกุลนั้นเนี่ยอดีตสสดอนเมืองนะครับท่านผู้ชมก็ไปอยู่กับสุดารัตน์ด้วยนะครับท่านคุณสิทธาธิวารีผู้พันปุ่นก็ไปอยู่ด้วยหลังๆเป็นอย่างไรบ้างจ้าไม่ไหวเว้ยออกนะครับท่านทั้งโอ้ยหัวหัวกันเลยทีเดียวตอนนี้สุดารัตน์นะครับท่านอาจจะเฮ้ยคารากระสังไว้เฮ้ยสสก็เหลืออยู่คนเดียวนะครับท่านและอีกห้าคนจากหกคนละจ้ามาร่วมรัฐบาลแล้วนะครับท่านนี่ยืนยันนะเนี่ยประกาศนะครับท่านมั่นใจยังไงก็จะต้องเป็นฝ่ายค้านต่อไปนั่นเนี่ยไม่เป็นรัฐบาลแน่นอนมันใช่อยู่แล้วเขาไม่เชิญนะครับท่านสำหรับสุดารัตน์อะไรประมาณนี้เก่งทุกครั้งนะครับท่านผู้ชมพังคาบ้านกันเลยทีเดียวครับท่านรอบหน้าอาจจะโอ้ยไม่เหลือนะครับท่านผู้ชมสำหรับพรรคอีกต่อไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องติดตามสำหรับพรรคไทยสร้างไทยรอบก่อนจำได้หรือไม่นะเนี่ยสุดารัตน์นะครับท่านผู้ชมเคยจะไปร่วมจับมือหรือไม่ต้องเติมเป็นประโยคคำถามก่อนครับท่านกับใครจ้าสามกุมารนายอุตตมะนะครับท่านผู้ชมนายสนธิรัตน์ครับท่าน แล้วก็อีกคนหนึ่งใครแล้ววะเนี่ยสมคิดจาตุศรีพิทักษ์จำชื่ออีกคนหนึ่งไม่ได้นะเนี่ยเอ้ยผู้ร่วมก่อตั้งนะครับท่านพรรคพลังประชารัฐตอนนั้นในการที่จะสร้างพรรคการเมืองนะครับท่านสุดท้ายไปไปมามาตกลงกันไม่รู้ผันผือครับท่าน ก็เลยมาสร้างไทยสร้างไทยนะครับท่านผู้ชมส่วนอันนี้ก็หายไปแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาก็เป็นที่ติดตามเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยอันนี้น่าติดตามสุดก็คือม็อบนะครับท่านผู้ชมอยากเห็นออกมาแบบหลายชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะเนี่ยก็ไปเปิดดูได้ที่คปทนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดท่านจะเดินผ่านระวังไว้เล็กน้อยถึงปานกลางครับท่าน เดี๋ยวจะโดนเหมารวมนะครับท่านผู้ชมผมจะผ่านแถวนั้นนะเนี่ย ต้องวิ่งแบบเอารองเท้าเหมือนสมัยเด็กๆเลยสอดใส่มือแล้วยังไงต่อจะวิ่งนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นรองเท้าแตะนะครับท่านวิ่งทำไมวะเนี่ยกลัวคนอื่นมาเห็นนะครับท่านโอ้ยบางส่วนก็บอกว่าเนี่ยผมเห็นโซเชียลเขาโพสต์นะครับท่านผมจะเดินไปห้ามก็ไม่ทันทำไมสภาพนั้นเนี่ยโซโหนิรันโทแบบนี้นะเนี่ยแต่ละคนเหมือนกับจะออกมาจากบล็อกเดียวกันบ้างก็เดือดนะครับท่านจะไปขายยาย้อมผมนะครับท่านผู้ชมผมดำอะไรประมาณนี้เอ้าทำไมจะไปขายแบบนั้นเขาบอกว่าหลายคนผมขาวไปนะครับท่านผู้ชม ดูไปนึกว่าหนังจีนนางพญาผมขาวบอกไม่ได้นะเนี่ยเป็นไปตามวัยนะครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปขณะเดียวกันสุเทพเงียบนิ่งนะครับท่านผู้ชมไม่ไหวติงมาร่วมม็อบครับท่านส่อที่จะทำให้มวลชนนั้นเจ็บปวดรวดร้าวหรือเปล่าทำไมลุงกำนันไม่มาไม่รู้แต่ทำเนียบครับท่านนำที่ปิดกั้นมาติดตั้งบริเวณทางขึ้นตึกอะไรประมาณนี้นะครับท่านตึกบัญชาการแล้วก็มีการบอกสกัดซ้ำรอยไม่โดนหัวนายกหรืออะไรประมาณนี้ครับท่าน เรื่องนี้เด็กๆนะครับท่านผู้ชม ปิดกั้นนี่ไม่รู้ว่ากั้นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆครับท่านเสกสกลนั้นเนี่ยหรือว่าแลมโบ้อีสานนักสาบานมือวางอันดับต้นครับท่านไปสาบานสักพักไปถอนสาบานสักพักสาบานสักพักไปถอนเลิกเล่นการเมืองแล้วนั่นเนี่ยตลอดชีวิตไปออกรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ถามเฮ้ยโบ้ทำไมไปถอนสาบานถอนสาบานแล้วก็ถอน ผมว่าครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ตอนนั้นผมแค่หลอกทหารหลอกทหารเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องว่าจะถอนสาบานนะครับท่านผู้ชมอ้าวโบ้มาแล้วครับท่านเป็นแลมโบ้ต้องอดทนสิบล้อชนต้องไม่ตายโผล่ยื่นหนังสือถึงนายกอิงนะเนี่ยขู่ไว้เฮ้ยถ้าเกิดตั้งพีรพันธ์เป็นรัฐมนตรีนะเนี่ยอะไรวะค้านด้วยนะครับท่านในการตั้งพีรพันธ์เพราะการบริหารพรรคของพีรพันธ์ล้มเหลวถือหุ้นผิดกฎหมายต่อไปอาจจะจบแบบรัฐบาลเศรษฐานะครับท่านผู้ชมไอ้โบเอ้ยตอนแรกเขาอาจจะเปลี่ยนหรืออาจจะปลดนั่นเนี่ยมึงออกมาแบบนี้เขาก็ไม่ปลดเลยเพราะอะไรจ๊ะโอ้ย ไอ้หนึ่งก็ออกไปนะครับท่านไอ้นั่นก็จบแล้วครับนายไอ้นี้ล่ะจ๊ะหืม เข้าหน้าไม่ติดนะครับท่านผู้ชมวันนี้คู่หูแลมโบ้ครับท่านออกมากันบ่อยสนธิยาสวัสดีเตรียมยื่นหนังสือถึงประธานองคมนตรีเพื่อค้านนายพีรพันธ์นั่งรัฐมนตรีพร้อมยื่นกกตโอ้ยจะไปยื่นหนังสือถึงประธานองคมนตรีเพื่อค้านนะเนี่ยในการตั้งพีรพันธ์เป็นรัฐมนตรี เดี๋ยวก็ถีบมาให้เลยนี่ก็เล่นไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆ add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้ทุเรียนทอดนะครับท่านหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบครับท่านสแกนเขียวๆตรงนี้เข้าที่แอปพลิเคชันไลน์หรือว่าจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดก็ได้นะครับท่านผู้ชม วันหลังว่างๆเดี๋ยวผมจะต้องมาจัดม็อบบ้างครับท่านเปิดบริจาคนะเนี่ยห้าหกชั่วโมงครับท่านแล้วก็หลังจากปิดบริจาคสัญญาเงินทุกบาททุกสตางค์จะเอาไปใช้นะครับท่านเพื่ออะไรจ๊ะเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะครับท่านกลัวงงเหลือเกินกันเลยทีเดียวส่วนลุ้นนะครับท่านผู้ชมจตุพรจะออกมาครับท่านวันนั้นจะมีไม้เด็ดอะไรนะครับท่านผู้ชมสนธิลั่นครับท่านออกมาแน่ๆแล้วก็มีการปล่อยข่าวสนธิเตรียมจะมีสคริปต์ด่าประยุทธ์บนเวทีก็ออกมาแจ้งกันพลวันนะครับท่านผู้ชมก็รอฟังทีเด็ดครับท่านก็ติดตามกันไปก็จึงเป็นสถานการณ์ที่เรียบเรียงหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน